หวานอยู่แล้วเนาะ นี่จ้า แอป สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับนัตตี้ตามเคย วันนี้ก็พามาเก็บแอปเปิลเขียว ไปตำกันค่ะ นี่จ้าแอปเปิลก็ หมดฤดูแล้วนะจ๊ะร่วง อันนี้คือรอบสุดท้ายเนาะ นี่ยังเหลือ เราจะเก็บ ไปให้สัตว์หมูป่าแล้วก็ ที่ยังดีๆเราจะไปตำกันจ้าวันนี้ อืม พามาดูต้นนี้จ้า โอ้โห ใบร่วงแล้วยังเหลือเต็มต้นเลยจ้ะ อันนี้ต้นต้นไผ่จ้า กับต้นปาล์มเนาะ น้ำตาลน้ำอ้อยจ้า พริกป่น ใส่เกลือพอ นี่จ้าปรุงตามชอบเลยจ้าใครชอบรสชาติไหนก็ เพราะว่าแอปเปิลเขามีรสเปรี้ยวหวานอยู่แล้วเนาะ ง่ายๆเลยจ้า โรยถั่วเล็กน้อย ใครชอบก็ใส่ไปเลยเนาะ นี่จ้า แอปเปิล คลุก <laughs> ไม่ได้ตำนะจ๊ะตอนแรกว่าจะตำเนาะ นี่เหมือนยำ แต่แบบสไตล์บ้านๆ ง่ายๆเลยจ้ะ อืม วันนี้อากาศข้างนอกก็สี่องศานะคะ เพราะว่า อากาศหนาว โรค โรคโควิดก็ระบาดหนักนะคะ ในประเทศเยอรมันหรือในแถบยุโรปนะคะ กลับมาระบาดอีกรอบ ก็ล็อกดาวน์ไปถึง รัฐบาลเยอรมันนะคะ ประกาศล็อกดาวน์ไปถึงเดือน มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ก็คือปิดยาวเลยจ้า แต่ไม่ได้ปิดหมดนะคะ ปิดบางกิจการเนาะ พวกแหล่งช้อปปิ้งใหญ่ๆก็ยังเปิดอยู่ ก็ทำให้คน เนาะไปเที่ยวแล้วก็ นั่นแหละค่ะ เป็นแหล่งแพร่เชื้อที่ดีมากๆ เนาะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ นี่ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ชิซี่